สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ นางสาวชมพูนุชอาจหารค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังของคุณตาน้อยนะคะ ที่บ้านหนองกกอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา หลังจากที่เราได้ฉีดพ่นชุด มายเพาเวอร์เซ็ต หรือ มายแพลน เราก็มาดูผลงานของเซตนี้กันว่าเติบโตไปถึงไหนกันแล้ว ไปดูด้านนู้นกันเลยนะคะ ไป
มาแล้วผมมาแล้ว
มาจ้า สวัสดีค่ะ คุณตาจ้ะนี่นะคะเอ่อเจ้าของไร่ของเราที่ใช้ชุด มายเพาเวอร์เซ็ต และ มายเพาเวอร์ Green อย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้คุณตาภาคภูมิใจมากเลยนะคะ กับผลงานของชุด มายเพาเวอร์เซ็ต ที่เราได้ฉีดพ่นไปแล้วถึงสองครั้งนะคะวันนี้นะคะ มันสำปะหลังก็มีอายุได้ หนึ่งเดือนกับอีก ยี่สิบสี่ วันค่ะ ดูนะคะ ใบสมบูรณ์มากเลยค่ะ พร้อมพุ่งนะคะ แตกยอดค่ะ ก็สำหรับเทปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเทปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ เทปหน้าเรามาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ